สวัสดีค่ะ มาค่ะพี่น้อง มื้อนี้บ่ได้มาแต่งงานเด้อค่ะพี่น้อง มางานขึ้นบ้านใหม่เพื่อนสนิทสมัยเรียนมหาลัยค่ะ อันนี้เพิ่นธีมชุดไทยเด้อค่ะพี่น้องเอ้า บ้านนะคะ เดี๋ยวเฮาเข้าไปเบิ่งข้างในกันค่ะว่าบ้านสิงามส่ำใดเนาะค่ะ ขนาดเบิ่งแค่ประตูรั้วบ้านก็งามส่ำนี่แหละค่ะพี่น้อง ไปกันเลยค่ะ คนรู้จักด้วย สวัสดีนะคะเหมยลี่พาแซ่บค่ะ อันนี้ป้าหนิงนะคะ หวานมากแม่นึกว่างานแต่งงานพี่ปาได้วันนี้เนี่ย
หวานมาวันนี้ ขาดเจ้าบ่าวก็เลยไม่ได้แต่ง
เออ มาเจอแขกคนสำคัญของเฮาด้วยค่ะ ขอต้อนรับคุณบุ๋มนะคะ จากเวียงจันทน์เด้อ สบายดี
สบายดีสบายดีสบายดี
ชื่ออะไรนะคะ
ซื้อบุ๋มปนัดดาลาว <laughs> ขอ
อ๋อปนัดดาลาว
ขออนุญาตด้วยบุ๋ม
มีเพจอยู่บ่เอื้อย
บ่มี
บ่มีเนาะ พี่น้องว่าคือบ่คือกับคอมเมนต์บอกกันในเด้อจ้านะ เอื้อยเพิ่นมาเตาเวียงเลยเด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเขาไปเบิ่งบรรยากาศในงานกันต่อเลยค่ะ โอเค ขอบคุณค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง หน้าตาของเจ้าของบ้านนะคะซออ้อมนะคะ เพื่อนหมวยสมัยเรียนมหาลัยเด้อจ้า บ้านสวยมากนะคะ
สมัยเรียนมาสมัยอ้อ
สมัยอ้อๆหลังแบบใหญ่
เดี๋ยวนี้ก็อ้อเดี๋ยวนี้ก็อ้อตอนนี้แก่แล้ว
ไม่เป็นไรหน้าหน้าเรายังเด็กกันอยู่
แต่เรามีผัวแล้วนะ
เรายังไม่มีอ่ะ
โอ้ย
อันนี้ให้พี่น้องทายเบิ่งว่าคืออิหยังค่ะ เป็นรูปต้นไม้แต่ว่าข้างในเป็นห้องน้ำเด้อค่ะพี่น้อง
บอกเลยว่าหรูมากมากเลยค่ะ
ว่าสิเปิดเข้าไปถ่ายก็มีคนเข้าอยู่เนาะจ้ะ
บ้านพี่บัวก็มีหลายช่องเพิ่นเอาไปลงแล้วเนาะจ้ะ ลองไปหาเบิ่ง ตัวนี้ก็เป็นห้องน้ำนอกบ้านเด้อค่ะพี่น้อง
เมื่อกี้ก็อินเสิร์ตบรรยากาศตอนเย็นให้เบิ่งเนาะจ้ะ แขกที่มาในงานมื้อนี้ก็หลายหลายค่ะพี่น้อง วนเวียนกันขึ้นไปเบิ่งตัวบ้านคนอื่นเพิ่นขึ้นไปเบิ่งก่อนเนาะจ้ะ
ให้
ส่วนหมวยเดี๋ยวไปเบิ่งรอบใหม่เพราะว่าเดี๋ยวจะไปเล่นนำหมู่อีกอยู่ค่ะ จะบอกว่าตัวบ้านนี่เป็นไม้ทั้งหลังเลยเด้อค่ะ งานจริงนี่อลังการกว่าในวิดีโอมากๆเลยค่ะพี่น้อง ลืมบอกไปว่าต้นไม้ที่เอามาปลูกในบ้านนี่ก็เป็นของร้านเพิ่นเด้อค่ะพี่น้อง ชื่อร้านไม้ล้อมเมืองสุรินทร์เป็นของพี่บัวแล้วก็ซ้ออ้อม ผู้ใดสนใจต้นไม้สวยๆก็ติดต่อได้เนาะจ้ะ คลิปนี้ก็อาจจะบ่ได้รีวิวตัวบ้านแบบละเอียดเนาะค่ะ แต่ว่าจะถ่ายบรรยากาศในงานแล้วก็บริเวณบ้านให้พี่น้องเมื่อกี้ก็สิเป็นโซนน้ำตกเนาะจ้ะ
เบิ่ง
บอกเลยว่างามมากๆเลยค่ะ ฟังเสียงน้ำตกแล้วฟินมาก อันนี้ก็มาบรรยากาศแห่กลองยาวล่ะค่ะพี่น้อง
บรรยากาศม่วนซื่นโฮแซวแห้งมื้อนี้มาขึ้นบ้านใหม่พี่บัวแล้วก็เพื่อนนะคะ ข้างหน้านู้นนี่ เป็นความรัก